น้ำหยุดไหลนะครับ แล้วก็น้ำตรงนี้ไม่มีความร้อนไม่อุ่นเลยนะครับ ตรงนี้จะมีปุ่มรีเซ็ตแต่ว่าเราไม่สามารถใช้มือกดได้นะ กดเข้าไปเลยนะครับแหย่เข้าไปตรงๆเลย ใช้งานได้ตามปกติแล้วครับผม สวัสดีครับ พบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้อยู่ที่บ้านสวนนะครับ ก็จะมาแนะนำวิธีการเช็คซ่อมเป็นเครื่องกดน้ำร้อนยี่ห้อของ เป็นของยี่ห้อ Seagull นะครับ ก็รูปทรงก็จะประมาณนี้เป็นเครื่องกดน้ำร้อน ซึ่งทางเจ้าของเครื่องเขาแจ้งอาการเสียมาก็คือว่ามันไม่ทำงานนะครับ ใช้งานไม่ได้นั่นเอง แต่ก็ตรงนี้ต้องมาตรวจเช็คทดลองเครื่องดูก่อนนะครับ เพราะว่า มันมีหลายอาการนะครับ ก็ลองเสียบในเบื้องต้นก่อนนะ นี่ เสียบปลั๊กในเบื้องต้นนะครับ ลองกดดูก็คือว่ามันมีไฟติดนะ นี่ มีไฟสีแดงติดแล้วก็รู้สึกว่า ตัวปั๊มนะครับ ตรงนี้จะมีมอเตอร์ปั๊มทำงานอยู่นะเสียงสั่นๆ แสดงว่าระบบปั๊มไม่น่าจะมีปัญหาอะไร น่าจะเกี่ยวกับระบบทำความร้อนแน่เลยนะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวเราทดลองดูก่อนครับ ไปเติมน้ำก่อนนะครับ ก็เติมน้ำมาเรียบร้อยนะ เครื่องนี้คือเติมน้ำได้ 2.2 ลิตรนะครับ แม็กตรงนี้นะ นี่ทีนี้ผมก็ ลองดูนะนี่กดปุ่มครับ ได้ยินเสียงปั๊มทำงานครับ มอเตอร์ปั๊มทำงานสั่นๆนะ ตรงนี้นะ ตอนนี้นะ ไฟสีเขียวขึ้นครับ น้ำไหลนะครับ นี่เห็นไหมน้ำไหล ก็ ตรงนี้มันจะมีปุ่มเร่งความร้อนนะครับ นี่นะ นี่สามารถเร่งความร้อนได้ 95 องศานะครับ นี่ อันนี้ 65 85 95 องศาครับผม ผมลองเร่ง ตัวปรับความร้อนนะครับ เร่งสูงสุดเลยนะ แล้วก็ลองดูนะ เราลองกดดูครับ ทำงานใหม่นะครับ นี่ นะ สีเขียว ไฟเขียวติด นี่ ปั๊มน้ำก็จะเริ่มดูดน้ำนะครับ มอเตอร์ปั๊มน้ำจะดูดน้ำ วิ่งผ่านตัวฮีเตอร์นะครับ ด้านในจะมีตัวฮีเตอร์ ซึ่งเป็นตัวทำความร้อน เมื่อน้ำวิ่งผ่านฮีเตอร์ปุ๊บก็จะเกิดความร้อนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นยังไง รู้สึกว่าตอนนี้น้ำไม่ไหลนะ คือเมื่อกี้ตอนที่ไม่ได้เร่งตัวปุ่มความร้อนนะครับ ปั๊มน้ำทำงาน แต่ว่าพอเร่งความร้อนตรงนี้ ปั๊มน้ำหยุดทำงานนะครับ ไม่ทำงานเลยนะ ผมลองปรับ volume นะครับ หมุน volume มาตำแหน่ง นะครับ ล่างสุดเลยนะ ดูว่าทำงาน เห็นไหม สังเกตว่าถ้าผมไม่ได้ปรับความร้อนนะครับ ไม่ได้ปรับปุ่มความร้อนปุ่มตัวนี้ ผมเร่งความร้อนนะ ปั๊มน้ำทำงานน้ำไหลปกติ แต่พอเร่งความร้อนเปิดตัวฮีเตอร์นะครับ เร่งความร้อนนะ ดูว่าเป็นยังไง น้ำหยุดไหลนะครับ แล้วก็น้ำตรงนี้ไม่มีความร้อนไม่อุ่นเลยนะครับผม ไม่อุ่นเลยนะ นี่ โอเค อาการเสียก็จะประมาณนี้นะครับ ครับผมหลังจากที่เราทำการทดลอง test อาการเสียไปก็คือสรุปเวลาที่เราไม่ได้เร่งความร้อน ตัวปั๊มน้ำจะทำงานน้ำไหล แต่เวลาเร่งความร้อนน้ำจะหยุดไหล ดูนะครับ โอเคถ้าลักษณะนี้ก็คือว่าไอตัวมอเตอร์ปั๊มน้ำไม่น่าจะเสีย ปุ่มสวิตช์ก็ไม่น่าจะเสียไฟเข้าปกติแล้วก็ปุ่มปรับความร้อนก็ไม่น่าจะเสีย แต่มันน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบควบคุมซึ่งตรงนี้นะครับเครื่องกดน้ำร้อนแบบนี้มันจะมีตัวเทอร์โมสตัทนะครับเทอร์โมสตัทจะเป็นตัวควบคุมหรือป้องกันอุณหภูมิที่มันสูงเกินไปนะครับซึ่งภายในตรงนี้ ที่ผมเคยแกะนะเคยซ่อมมาแล้วนะครับก็คือว่ามันจะมีตัวเทอร์โมสตัท2ตัวนะครับซึ่งป้องกันความร้อนเวลาที่สมมุติว่าเราไม่ได้เติมน้ำแต่กดเปิดเครื่องเนี่ยมันจะทำให้เครื่อง มีโอกาสเสียหายหรือเกิดความร้อนสูงเกินพิกัดเพราะฉะนั้นจะมีตัวเทอร์โมสตัทป้องกันไว้อยู่ซึ่งมันจะมีปุ่มรีเซ็ตท่านผู้ชมดูนะ เดี๋ยวผมให้ดูผมหันด้านหลังเครื่องมานะครับ ให้ท่านผู้ชมสังเกตตรงด้านในตัวถังน้ำตรงนี้สังเกตว่าจะมีปุ่มคำว่ารีเซ็ตอยู่เห็นไหมครับตรงรีเซ็ตวงกลมสีดำเนี่ยผมถอดตัวนี้ออกมานะจะได้เห็นชัดเจนนะครับผม นี่ นำมาดูนี่นะครับตรงนี้จะมีปุ่มรีเซ็ตแต่ว่าเราไม่สามารถใช้มือกดได้นะสังเกตว่ามันจะมีรูเล็กๆตรงนี้ให้เราหาไอ้ตัวเป็นเข็มเล็กๆนะครับไอ้แท่งเป็นเหล็กเล็กๆนะครับในการกดปุ่มรีเซ็ตตรงนี้นะก็ให้เราหาไอ้ตัวไอ้เหล็กหรือเข็มเล็กๆนะครับ ในการกดรีเซ็ตนะหรือจะใช้สายมิเตอร์ก็ได้หรือใครมีคลิปเหน็บกระดาษนะครับตรงนี้ผมใช้สายไฟก็ได้นะครับแต่ว่าท่านผู้ชมก็ถอดปลั๊กก่อนนะครับผม เพื่อป้องกันอันตรายนะถอดปลั๊กเรียบร้อยนะครับนี่ปอกสายไฟ ผมกดรีเซ็ตเข้าไปปุ่มรีเซ็ตนะครับตัวเทอร์โมสตัทถ้ามันทิปอยู่เนี่ยเรากดเข้าไปมันจะได้ยินเสียงดังแป๊กเลยนะเราจะรู้สึกนะนี่กดเข้าไปเลยนะครับแหย่เข้าไปตรงๆเลยไม่รู้จะได้ยินเสียงหรือเปล่านะถ้าแป๊กนี่แสดงว่า มันทิปนั่นเองนะครับกดนะ นี่ เห็นไหมครับ จะรู้สึกว่ามันกดลงไปแป๊กเลยนะครับตอนนี้คือกดไม่ไปละเพราะว่าเรากดปุ่มรีเซ็ตไปแล้วแสดงว่า ตัวเทอร์โมสตัทภายในนะครับมันเกิดการทริปมันเด้งนั่นเองมันตัดการทำงานนะครับเพื่อ save ระบบซึ่งบางครั้งอาจจะลืมเติมน้ำหรือน้ำแห้งหรืออะไรก็ตามนะครับก็กดปุ่มรีเซ็ตเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาทดลองกันใหม่นะครับ ผมก็ใส่ตัวถังน้ำเข้าไปใหม่นะครับนี่ โอเคมา ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงทดลองกันต่อนะนี่เดี๋ยวผมเทน้ำตรงนี้เติมน้ำไปเข้าไปใหม่นะครับ ทีนี้ก็ กดปุ่ม นะครับ ตอนนี้ปั๊มทำงานนะฮะ นี่ตอนนี้คือยังไม่ได้ปรับความร้อนนะครับ สังเกตได้ไหมตอนนี้คือน้ำไหลนะไม่ได้ปรับความร้อนแต่น้ำไหล แล้วลองปรับตัววอลลุ่มเร่งความร้อนนะ ดูว่าน้ำจะหยุดไหลหรือไม่ เพราะเมื่อกี้นะครับก่อนที่เราจะทำการกดรีเซ็ตก็คือว่าน้ำจะหยุดไหลนะครับ นี่เร่งเลยนะ แม้ตอนนี้คือน้ำไม่หยุดไหลนะครับน้ำยังไหลต่อนะ ไหลต่อเนื่องครับไม่หยุดไหลนะแต่ว่าผมโอ้โหน้ำร้อนเลยนะครับ แสดงว่าระบบ ความร้อนตอนนี้นะครับทำงานได้นะ นี่ คือน้ำร้อนมากเลยนะผมจะใช้ แคมมิเตอร์นะครับปรับไปโหมดการวัดอุณหภูมิลองดูนะครับว่าขึ้นเท่าไหร่นะ ตอนนี้33องศานะครับดูน้ำ นี่ท่านผู้ชมดูนะครับ นี่อุณหภูมิ ดูดิ เป็นน้ำร้อนเลยครับผม นี่70องศาเลยนะเนี่ย โดยประมาณ ซึ่ง ถือว่าร้อนเลยนะครับเพราะเมื่อกี้มันไม่มีความร้อนเลย นะครับนี่ถ้ากดหยุดนะครับ กดเปิดใหม่ ร้อนเลยนะน้ำร้อนเลยครับ นี่ ลองปรับมาใหม่ ประมาณนี้ครับผม คือหลักการทำงานนะครับ จะมีมอเตอร์ปั๊มดูดน้ำแล้วก็ปล่อยน้ำไหลผ่านท่อที่มีฮีเตอร์นะครับไหลท่อนั่นคือจะประกบติดกับฮีเตอร์ซึ่งตัวฮีเตอร์ก็จะทำความร้อนน้ำวิ่งผ่านตัวฮีเตอร์ก็จะเกิดความร้อนนั่นเอง นี่ประมาณนี้ครับผม ใช้งานได้ตามปกติแล้วครับผมครับผมก็สำหรับ เครื่องกดน้ำร้อนตรงนี้ใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับก็คือสาเหตุนะครับเป็นเพราะ ไอตัวเทอร์โมสตัตภายในนะครับซึ่งเป็นตัวป้องกัน ความร้อนอาจจะสูงเกินพิกัดหรือบางคนอาจจะไปกดทิ้งไว้แล้วก็น้ำไม่มีทำให้เกิดความร้อนสูงทำให้ตัวนี้มันเกิดการทริปเด้งนั่นเองเรากดรีเซ็ตเข้าไปตอนนี้ก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับซึ่งตรงนี้หากใครทำตามแล้วและมีอาการแบบนี้แต่ว่ามันไม่หายก็แสดงว่าตัวเทอร์โมสตัตภายในอาจจะเสียหรือไม่ก็อาจจะมีตัวเทอร์โมสตัตภายในอีกตัวหนึ่งนะครับที่มันตัดการทำงานในวิธีการแกะนะครับบางคนอาจจะไม่รู้นะวิธีการแกะสมมุติว่า ทำกดรีเซ็ตแล้วมันไม่หายมันอาจจะไม่เป็นที่ตัวนี้ ต้องแกะด้านในนะครับให้เราถอดสกรูตรงนี้นะครับ6ตัว1 2 3 4 5 6นี่แล้วก็ถอดสกรูใต้ฐานด้วยครับ ใต้ฐานตรงนี้อีก4ตัวครับผม ทีนี้ นะครับในการจะแกะฝาครอบตรงนี้ออกเราต้องถอดตัวนี้ด้วยนะนี่นะครับตัว ไอ ช่องตรงกดน้ำเนี่ยมันจะมีสกรูตรงนี้3ตัวแล้วก็หมุน ล็อกออกแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ดิ แล้วก็ถ้าเราจะถอดฝาครอบด้านบนนะครับให้เราหมุนตัวนี้ออกนี่ เป็นตัว กดน้ำนะครับเป็นที่กรอกน้ำ เหมือนก๊อกน้ำนั่นแหละตัวนี้นะครับเราหมุนตัวนี้ออกนะครับแล้วก็ขันสกรูจะมีสกรูอีก3ตัวนะครับตรงนี้นะมันจะเป็นสกรูยึดไอตัว control ด้านบนนะครับเราสามารถใช้ไขควงแบนงัดตรงนี้ออกได้เลยเราก็จะสามารถแกะเช็คภายในได้นั่นเองครับผมก็ตามนี้เลยครับนี่ก็ใส่ไว้เหมือนเดิม โอเคก็ประมาณนี้ครับนี่ ก็สำหรับคลิปนี้ท่านผู้ชมท่านใดที่มีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลยยินดีตอบคำถาม วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชม ใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเอง วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ กดเข้าไปเลยนะครับแหย่เข้าไปตรงๆเลย